เต้าหู้เป็นอาหารเพื่อสุขภาพที่ทำมาจากถั่วเหลือง มีโปรตีนสูง คลิปนี้จะมาเล่าให้ฟังถึง เก้า ประโยชน์ของเต้าหู้ ข้อหนึ่ง เต้าหู้มีโปรตีนสูง สำหรับคนที่ไม่กินเนื้อสัตว์ เต้าหู้ช่วยทดแทนโปรตีนจากเนื้อสัตว์ ข้อสอง เต้าหู้เป็นโปรตีนที่มีไฟเบอร์สูง จึงช่วยในระบบขับถ่ายทำให้เราขับถ่ายได้ดีขึ้น ข้อสาม ช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคมะเร็ง เช่น มะเร็งเต้านม มะเร็งลำไส้ใหญ่ ข้อสี่ ช่วยควบคุมน้ำหนัก เนื่องจากเต้าหู้เป็นอาหารที่ให้พลังงาน แต่มีคอเลสเตอรอลต่ำ จึงเหมาะสำหรับคนที่กำลังควบคุมน้ำหนักลดความอ้วนค่ะ ข้อห้า เนื่องจากในเต้าหู้มีเอสโตรเจน จึงช่วยในการปรับสมดุลฮอร์โมนในผู้หญิงวัยหมดประจำเดือน ข้อหก ในเต้าหู้มีสารเลซิตินช่วยในการบำรุงสมอง และส่งเสริมการทำงานของระบบประสาท ข้อเจ็ด ช่วยลดคอเลสเตอรอลที่ไม่ดีในร่างกาย ข้อแปด ช่วยลดความดันโลหิตและลดความเสี่ยงของการเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจ ข้อเก้า การกินเต้าหู้ยังมีส่วนช่วยเพิ่มวิตามินดีให้กับร่างกาย ซึ่งส่งผลทำให้ช่วยในการบำรุงกระดูกป้องกันโรคกระดูกพรุน เต้าหู้มีประโยชน์มากมาย ทั้งนี้ทั้งนั้นควรจะกินเต้าหู้นึ่งหรือต้มดีกว่าเต้าหู้ทอด หรือถ้าหากว่ากินน้ำเต้าหู้ก็ควรจะลดหรืองดการใส่น้ำตาลนะคะ เต้าหู้ราคาไม่แพง นอกจากจะทำให้เราสุขภาพดีแล้ว ยังจะทำให้เราประหยัดเงินในกระเป๋าได้ด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมกัน ขอให้ทุกๆท่านมีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ สวัสดีค่ะ